แกะซองออกมานะครับ เราก็จะเจออุปกรณ์ หัวก๊อกเนี่ยเขาออกแบบมาให้ใส่ได้ทั้งเกลียวนอกแล้วก็เกลียวในนะครับ ถ้าเกิดว่าก๊อกน้ำบ้านใครนะครับ เป็นเกลียวในนะเราก็สามารถที่จะใช้ตัวหัวที่เขาให้มาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าก๊อกน้ำเราเป็นเกลียวนอกนะครับ เราจะต้องถอดหัวตัวนี้ออกครับ ข้างในจะมีเกลียว เอาไว้สวมได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นเกลียวนอกผมก็จะถอดตัวนี้ออก วิธีการติดตั้งนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็แค่หมุนก๊อกน้ำให้ตรงกับเกลียวนะครับ พยายามดูเกลียวให้มันหมุนตามเกลียวนะครับ อย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ ถ้าปีนเกลียว น้ำก็จะ รั่วซึมออกมาได้นะครับ ลักษณะนี้ครับ ง่ายมากเลย แก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยก๊อก 360 องศา ง่ายจน ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยาก แก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยก๊อก 360 องศา ปรับน้ำได้2แบบ หรือดึงลง ง่าย 360 องศา ผมจะติดมันไว้อย่างนี้เลยแหละ เอาไว้เซอร์ไพรส์แม่บ้าน เวลาล้างจานน่าจะสะดวกสบาย